สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการบวกเลขโดยการใช้โปรแกรมภาษา ซี นะคะ เราจะให้โปรแกรมภาษา ซี นะคะคำนวณออกมาให้เรานะคะ โดยเราจะใช้ชุดคำสั่ง scanf นะคะในการหาคำตอบนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะว่ามันทำยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะเปิดเป็นห้อง include standard ไอ โอ ก่อนนะคะ และก็ตามด้วย include con ไอ โอ ค่ะ เพื่อใช้สำหรับใช้ฟังก์ชัน printf แล้วก็ clear screen getch หรือ scanf ที่เราจะใช้ในวันนี้กันนะคะทุกคน ในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะทำการเป็นประกาศตัวแปรจำนวนเต็มนะคะ โดยการที่เราจะใช้ int หากเราจะใช้เป็นอักขระเราก็จะใช้เป็น char หรือว่าจะใช้เป็นทศนิยมเราก็ใช้เป็น float ได้นะคะทุกคน แต่วันนี้เราจะเป็นการบวกเลขจะใช้จำนวนเต็มเลยจะใช้เป็น int นะคะ ตอนนี้เราเขียนโปรแกรม include con ไอ โอ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเขียน void main ลงไป เพราะมันเป็นจุดสำคัญของโปรแกรมภาษา ซี เราเลยนะคะ พอเราเขียน void main เสร็จนะคะ เราก็จะใส่เป็นปีกกาเปิดแล้วก็ปีกกาปิดนะคะทุกคน ต่อไปเราจะใช้เป็นฟังก์ชัน clear screen นะคะทุกคน เราก็เขียนลงไปเลย เพื่อใช้สำหรับล้างหน้าจอให้มันสวยงามเนาะ เพราะว่า clear screen มีหน้าที่ล้างหน้าจอนะคะทุกคน ปีกกาเปิด อ่า วงเล็บเปิด วงเล็บปิดนะคะ แล้วก็semicolon อย่าลืม ต่อไปเราจะใช้เป็น getch นะคะ ใช้สำหรับค้างหน้าจอเนาะ เราจะได้ไม่ต้องกดให้มันวุ่นวาย กด alternate เอฟ เก้า เอฟ ห้า อะไรให้มันยุ่งยากเนาะ แค่เรากด clear screen เอ่อ getch มันก็จะค้างหน้าจอให้เรานะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มการประกาศตัวแปร โดย int เราจะใช้ตัวแปรเป็น x นะคะ และก็ประกาศตัวแปรอีกตัวหนึ่งเป็น y นะคะ ใช้สำหรับบวกเลขกันเนาะ ซึ่งขั้นแรกเลยนะคะ เราก็จะใช้เป็น int และชื่อตัวแปรก็คือเราประกาศไปแล้วเมื่อกี้ x กับ y นะคะ ซึ่งเรากำลังจะจองห้องหนึ่งห้องนะคะ เพื่อใช้เป็นห้องที่เราจะประกาศจำนวนเต็มลงไปนะคะ ซึ่งมันมีชื่อกับซึ่งซึ่งมันมีชื่อ x และก็ y ไปให้แล้ว ต่อไปเราจะเขียนเป็น printf นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะให้เราเขียน printf ไปแล้วนะคะ เราก็จะทำการแสดงผลก็คือตรงนี้เราจะเขียนเป็นอะไรก็ได้ ตามที่เราอยากตั้งชื่อนะคะ ซึ่งเราจะเขียนเป็น presenter value นะคะทุกคน ก็คือขอเขียนแบบตามที่เราเข้าใจเลย หรือว่าเราจะเขียนอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งเราจะเขียนเป็น presenter อ่า value นะคะ เพื่อจะแสดงผลนะคะ value นะคะ เขียนลงไปเลย of value of x นะคะ แล้วก็เท่ากับค่ะ นี่แค่นี้นะคะ ต่อไปเราก็จะทำเป็นฟันหนูแล้วก็วงเล็บปิด semicolon ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะใช้เป็น scan f ค่ะทุกคน ต่อไปเราจะเขียนเป็นฟังก์ชัน scan f นะคะ ซึ่งเราเขียนไปแล้ว เป็นคำสั่งรับค่าเราจะเขียนเพื่อรับค่านะคะ ค่าของตัวแปร x เข้าไปนะคะทุกคน ซึ่งเราก็จะเขียนเป็นวงเล็บเปิด แล้วก็ semicolon เปอร์เซ็นต์ d ก็คือย่อมาจากอ่า int นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะเขียนเป็นคอมมาและตามด้วย ampersand คล้ายๆเลข แปด นะคะ แล้วก็ x ค่ะ x ก็คือค่าที่เราประกาศไปเริ่มแรกนะคะ ส่วนเปอร์เซ็นต์ d และก็ ampersand เราจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะคะ ต่อไปเราจะมาดูผลลัพธ์ที่เราเขียน เราจะกด Ctrl เอฟ เก้า นะคะ นี่มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ป้อนเลข หก ได้เลยเมื่อกี้ นี่กลับมาแล้วนะคะ
Looking real nice. We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
บรรทัดต่อไปนะคะ เราจะใช้ทำการแสดงค่าของมันที่เราป้อนเข้าไปตอนแรกนะคะ คือเมื่อกี้เรากดเป็นเลข หก เนาะ ซึ่งเราจะเขียนเป็น เอ่อ ซึ่งเราจะเรียกเป็นการสื่อสารกับโปรแกรมภาษา ซี แล้วกันนะคะทุกคน ซึ่งเราก็จะเขียนตรงนี้ตัวหนังสือสีแดงนะคะ เป็นตัว อ่า เพื่อแสดงข้อความนะคะ ส่วนตัวหนังสือสีเขียวจะเป็นตัวแปรนะคะ ซึ่งเราจะแสดงข้อความก็คือ your value of x นะคะ เท่ากับ แล้วก็จะเป็นตามด้วย เปอร์เซ็นต์ d นะคะ เปอร์เซ็นต์ d ก็คือ อ่า int ที่เราประกาศไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยคอมมา ตามด้วย ampersand นะคะ เป็นเหมือน อ่า ไม่ใช่ ampersand ค่ะ ซึ่งเราจะเขียนเป็น x นะคะ คือเราจะประกาศ x นะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการกด Ctrl เอฟ เก้า ดูนะคะ เราก็จะป้อนเลข หก Enter มันก็จะขึ้นเป็น หก แบบนี้ เออ มันก็จะ เออ ใส่ค่าของเราไปให้นะคะ มันจะขึ้นแบบนั้นเลยนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ได้ค่า x มาแล้วนะคะ โดยการที่เราเขียน printf แล้วก็ scanf แล้วก็ printf แบบนี้ ต่อไปเราก็จะทำการ copy เขียนค่า y นะคะทุกคน ซึ่งค่า y มันก็จะเขียนคล้ายๆกัน อ่า ขออภัยค่ะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งค่า y นะคะ มันก็จะเขียนคล้ายๆกันกับค่า x เลย แค่เราก็จะ copy ของมันมานะคะ เราก็จะเปลี่ยนจาก x ให้เป็น y นะคะทุกคน เพราะว่ามันก็ใช้ใช้โปรแกรมคล้ายๆกันเนาะ เพราะมันก็เขียนคล้ายๆกันเลยนะคะทุกคน เราก็จะเปลี่ยนจาก อ่า x นะคะ เป็น y ซึ่งเราขอเขียนเป็น อันนี้ลงมาก่อนนะคะ เพื่อให้มันสวยงามเนาะ เราก็จะลบ x ออกใส่ y แทนนะคะ แล้วก็จะเป็นค่า y ตรงนี้อีก แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น y อีกนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ได้มาทั้งค่า x แล้วก็ค่า y เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ซึ่งมันก็เขียนคล้ายๆกันเลยเนาะ เราก็จะทำการ Ctrl เอฟ เก้า ดู แล้วก็ป้อนเลขเจ็ด Enter แล้วตามด้วยเราก็จะป้อนเป็นเลขหก แล้วก็ Enter นะคะทุกคน ซึ่งมันก็ได้ทั้งค่า x แล้วก็ค่า y เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราอยากดูผลลัพธ์มันนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะเลื่อนลงมาก่อนเนาะ เดี๋ยวมองไม่เห็น แล้วก็จะเขียน printf ตรงนี้นะคะ ใช้สำหรับแสดงข้อความขั้นนี้เราจะขีดเส้นมันก่อนนะคะทุกคน ก็คือตกแต่งขีดเส้นมันนะคะ แล้วก็จะขีดเส้นไปเลยนะคะ ซึ่งบรรทัดนี้นะคะ เราจะใช้เป็นแสดงข้อความเนาะ แสดงผลลัพธ์ของมันนะคะ เราก็จะเขียน printf ลงไปนะคะ วงเล็บเปิดฟันหนูนะคะทุกคน แล้วเรานะคะ ก็จะใช้เป็น อ่า x บวกนะคะ
All night, can you pass the drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light,
x บวก
tequila with some salt and lime.
y นะคะทุกคน
Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking
เท่ากับนะคะ
chat right now
เปอร์เซ็นต์ d นะคะ ค่าจำนวนเต็มของมัน แล้วก็ฟันหนูนะคะ อ่า คอมมา แล้วก็ x บวก
All night, yeah.
y นะคะ
Way you bite your lip,
พอเราเขียนตรงนี้เสร็จนะคะ มันก็จะทำค่า x แล้วก็ y ของเรามาแสดงผลตอนที่เราป้อนค่าออกไปนะคะ ต่อไปเราจะเขียนเป็น printf ตรงนี้เพื่อเป็นขีดเส้นใต้นะคะ เมื่อกี้เราขีดเส้นข้างบนแล้วก็ขีดเส้นข้างล่างด้วย ตกแต่งให้มันสวยงามเนาะ ต่อไปเราก็จะทำการอ่า compile มันนะคะ โดยการกด Ctrl เอฟ เก้า นะคะทุกคน กดเลยค่ะ นี่เราก็จะใส่เป็นเลขหกนะคะ ต่อไปก็จะใส่เป็นเลขห้า x บวก y ก็จะเท่ากับ สิบเอ็ด นะคะทุกคน ตามหน้าจอเลย scanf นะคะ ก็คือการประกาศตัวแปรนะคะ ส่วนตัวแปรก็คือเป็นชื่อของโปรแกรมที่เราตั้งขึ้นเพื่อใช้เป็นชื่อของหน่วยความจำที่เราจะใช้ไปในการเก็บข้อมูลแล้วก็เอามาแสดงผลใน scanf นะคะทุกคน และตรงอ่า scanf นะคะทุกคนที่เราเขียนเปอร์เซ็นต์ d แล้วก็คอมมา ampersand ที่มันคล้ายๆเลขแปดนะคะทุกคน ซึ่งมันเป็นการเขียนโปรแกรมของมันนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ เห็นแล้วนะคะ ซึ่งมันจะมีลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน และเราก็เขียนตามรูปแบบของมันเลยนะคะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ d ก็คือย่อมาจากอ่า int นะคะ ส่วนอันอื่นมันก็จะมีในลักษณะอื่นๆนะคะ ลองไปศึกษาดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย